เงินบาทไทยจะเป็นเงินสกุลดอลลาร์แห่งอาเซียนจริงหรือไม่ สวัสดีครับพี่น้องสองฝั่งลาวไทย สวัสดีครับพี่น้องไทยที่อยู่ในประเทศและก็นอกประเทศ สบายดีเด้อพี่น้องลาวที่อยู่ในประเทศและก็นอกประเทศนั่นเนาะ อยู่กับข้าพเจ้าบ่าวต้น คนเก่าคนเดิมเนาะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนมื้อนี้ก็อากาศร้อนอบอ้าวเนาะอยู่ทางนนทบุรีทุกคน ตอนนี้ข้าพเจ้าอัดคลิปอยู่กับสี่โมงแลงเนาะอากาศก็ยังร้อนอยู่คือเก่าสีมาเข้าประเด็นเฮาเลยเนาะทุกคนคือเห็นอ่าโซเชียลก็ออกมาเว้ากันหลายๆคนว่า เงินบาทไทยสิเป็นอ่าสกุลเงินดอลลาร์แห่งอ่าอาเซียนจริงแท้หรือบ่เนาะทุกคนข้าพเจ้าสิเว้าในมุมมองและก็ในความคิดของข้าพเจ้าเนาะทุกคนถ้าข้าพเจ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยก่อนล่วงหน้าเนาะทุกคน เนื่องจากว่าเงินบาทไทยเนาะทุกคนเป็นที่ต้องการหลายๆประเทศเนาะหลายๆประเทศ โดยเฉพาะอ่าเพื่อนบ้านของประเทศไทยเนาะบ่ว่าแต่ลาวบ่ว่าแต่เมียนมากัมพูชา เวียดนาม ยกตัวอย่างทุกคนสี่ประเทศนี้เนาะสี่ประเทศนี้คือสกุลเงินบาทไทยนี่เป็นอันดอลลาร์แห่งสี่ประเทศนี้แน่นอนเนาะแต่ว่ามาเลอินโดนี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเงินริงกิตของอ่ะมาเลนี่ก็แข็งค่ากว่าเงินไทยเนาะทุกคน แต่ว่าสี่ประเทศที่กล่าวมานี้เนาะเวียดนามลาวเขมรพม่านี่เงินบาทไทยนี่คือเป็นสกุลเงินดอลลาร์แห่งสี่ประเทศนี้แน่นอนเนาะทุกคน โดยเฉพาะแม่นประเทศลาวบ้านข้าพเจ้าเนาะคือว่ามักแห้งเงินบาทนี่ทุกคนมักหลาย ทุกคนในประเทศลาวส่วนหลายเนาะสิเก็บเป็นเงินบาททุกคนสิเก็บเป็นเงินบาท ถ้าผู้ใดมีเงินก็ต้องแลกเป็นเงินบาทเนาะเปลี่ยนเป็นเงินบาทเก็บไว้ เงินเก็บสิเป็นเงินบาททุกคนถ้าว่าเงินใช้ประจำวันนี่สิเป็นเงินกีบเนาะบ่ว่าแต่ร้านก่อสร้างร้านขายทองร้านขายรถสิเว้าเป็นเงินบาททั้งนั้น เงินกีบนี่ส่วนน้อยทุกคน นอกจากซื้อผักซื้อมะนาวอ่าซื้อหมูซื้อไก่ในตลาดสิเว้าเป็นเงินกีบถ้าซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างบ่ว่าแต่เหล็กบ่ว่าแต่ปูนบ่ว่าแต่เฟอร์นิเจอร์ ประเทศลาวสิเว้าเป็นเงินบาท ยกตัวอย่างข้าพเจ้าเมื่อว่าส่งปีใหม่เนาะข้าพเจ้าเมื่ออ่าสร้างบ้านข้าพเจ้าเนาะเฮ็ดหลังคาบ้านก็ซื้อเหล็กซื้อเมทัลซีทอ่าซื้อหลายๆอย่างเนาะแม่ค้าอยู่ร้านนั้นขายอุปกรณ์ก่อสร้างเพิ่นสิเว้าแต่เป็นเงินบาทเนาะเหล็กเส้นหนึ่งสี่ร้อยยี่สิบบาท เมทัลซีทแผ่นหนึ่ง เม็ดละ ร้อยสิบบาททุกคนเมทัลซีดเนาะ เม็ดละร้อยสิบบาทคือแม่ค้านี่เขาฮู้ว่าว่าข้าพเจ้ามาแต่ประเทศไทยมาแต่ทำงานประเทศไทยเป็นหยังเพิ่นจึงว่าเป็นเงินบาท ข้าพเจ้าก็งงเลยนะทุกคน ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บาท บ่ได้ว่าเป็นเงินกีบเลยทุกคนนี่แหละข้าพเจ้าจึงว่า กล้าว่าว่าเงินบาทไทยนี่สิเป็นเนี่ยสกุลเงินดอลลาร์แห่งสี่ประเทศนี้เนาะเนาะบ่ว่าแต่เวียดนามมาซื้องัวซื้อควายอยู่บ้านข้าพเจ้าเขาก็สิเว้าเป็นเงินอ่า บาททุกคนเนาะเขาสิเว้าเป็นเงินบาท บ่ว่าแต่เขมร เขมรก็มักเงินบาทคือกันทุกคน เนาะ เอาใหม่ทุกคนเนาะเนื่องจากว่าบางหันมีคนโทรเข้ามาหาข้าพเจ้าก็เลยแบบว่า ตัดวิดีโอไปเนาะ กับพี่น้องไทยก็อาจสิเห็นเนาะถ้าผู้ใดแบบว่าติดตามข่าวทางประเทศลาวหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์เนาะบ่ว่าแต่ขายดินขายอ่าบ้านหรือว่าขายที่ไร่ที่นาที่ฮั้วที่สวนเขาเจ้าสิฮ้องเป็นเงินบาททุกคนสิฮ้องเป็นเงินบาท สองแสน บาท สามแสน บาทเนาะเขาสิบ่เป็นเงินกีบแน่นอนทุกคนเนาะนี่แหละข้าพเจ้าจึงมั่นใจว่า เงินบาทไทย สิเป็นเงินสกุลดอลลาร์ แห่งสี่ประเทศนี้แน่นอนทุกคนตอนนี้สี่ประเทศนี้กำลังต้องการเงินบาทไทย ต้องการจริงๆเนี่ยเนาะทุกคนเป็นหยัง เขาจึงต้องการเงินบาทไทยเพราะว่าสี่ประเทศนี้ทุกคน อ่าเมียนมาลาวกัมพูชา อ่าเวียดนาม การล้วนแล้วแต่มักสินค้าไทยทุกคนสินค้าไทยสินค้าดีสินค้ามีคุณภาพ เนาะสินค้าหลากหลายโดยเฉพาะแม่นประเทศลาวข้าพเจ้านี่เนาะถ้าผู้ใดได้กินได้ใช้สินค้าไทยนี่ถือว่าสุดยอดทุกคนเนาะสำหรับคนใดที่แบบว่าบ่มีเงินแน่ก็ใช้สินค้าจีนใช้สินค้าเวียด เพราะว่าคุณภาพมันก็ต่ำลงมาหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะสำหรับอยู่ประเทศลาวข้าพเจ้าแม่นสินค้าจีนสินค้าเวียดนี่ต่ำลงมาหน่อยหนึ่งเนาะถ้าเป็นสินค้าไทยแหละคนลาวเขาก็มั่นใจ เนาะ เงินบาทไทยก็เช่นกันทุกคนเงินบาทไทยแข็งค่าเพราะว่าเศรษฐกิจไทยดีอ่า อาหารการอยู่การกินหรือว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะประเทศไทยผลิตได้ด้วยตนเองเนาะทุกคนโดยที่บ่ต้องนำเข้าจากประเทศใด ในแหละประเทศเงินบาทไทยจริงคงโตคือแข็งค่าอยู่ตลอดเวลาเนาะต่างจากประเทศอื่นเนาะเงินสกุลเงินในชาติขึ้นขึ้นลงลงแต่ประเทศไทยนี่มันคงแน่นอนทุกคนนี่แหละเขาสาเหตุเขาจึงเก็บเงินบาทไทยไว้กับโตแล้วก็เก็บเงินบาทไทยไว้เป็นเงินเก็บทุกคนเนาะส่วนเงินกีบคือว่าข้าพเจ้านั่นเองเนาะก็ เอาไปใช้ จ่าย อ่ารายวันเนาะทุกคนส่วนเงินบาทก็บ่อยากแลกอยากเก็บไว้เป็นขวัญธงหรือว่าขวัญบ้านขวัญเฮือนเวลาที่จำเป็นแท้ๆจริงเอาออกมาเนาะทุกคนเนาะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอัน บ้านข้าพเจ้าบ่ว่าซื้อหันซื้อนี่ สิ่งใหญ่ๆก็เขาเจ้าที่ฮ้องว่าเป็นเงินบาทไทย ในอนาคตเนาะเงินบาทไทยอาจสิแผ่ไปสิบประเทศอาเซียนเนาะทุกคนแต่ตอนนี้เงินบาทไทยแผ่ไปแน่นอนแล้วคือสี่ประเทศอ่าเพื่อนบ้านของไทยนั่นเองเนาะทุกคนในอนาคตก็อาจบ่ฮู้เนาะเงินบาทไทยอาจสิไปในระดับโลกแข็งค่าเท่าเงินยูโรและก็เงินดอลลาร์อ่า ยู เอส ดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาก็บ่ฮู้คือกันขอให้เป็นเช่นนั้นเนาะทุกคนเนาะขอให้เป็นเช่นนั้นส่วนว่าประเทศลาวข้าพเจ้าครับเงินบาทซื้อได้สะดวกสบายเนาะแลกเปลี่ยนได้ทุกที่เนาะทุกคนแลกเปลี่ยนได้ทุกที่บอกคือประเทศไทยเนาะประเทศไทยถ้าเจ้ามีเงินดอลลาร์มาเจ้าก็ไปเปลี่ยนที่ห้างแลกเปลี่ยนสำหรับเงินบาทอ่าไปที่ประเทศลาวกับเปลี่ยนได้บ่ว่าแต่ร้านขายผักร้านขายหมูร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแลกได้หมดเปลี่ยนได้หมดทุกคนสะดวกสบายเนาะข้าพเจ้าก็ดีใจที่ได้มาหาเงินบาทในประเทศไทยนะก็ขอบคุณขอบคุณประเทศไทยขอบคุณขอบคุณคนไทยที่ให้ข้าพเจ้ามาอาศัยอยู่ที่ให้ข้าพเจ้ามาทำมาหากินในประเทศนี้นะทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็สิออกมาแสดงความคิดเห็นแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของบ่าวต้นคนเก่าคนเดิมในเด้อทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ